ฮัดสัน เปิดใจเหตุผลเรียกสามแข้งซีเนียร์คืนทัพช้างศึก ชี้มีบทบาทสำคัญทั้งในสนามและการพัฒนาเยาวชน แอนโทนี ฮัดสัน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ออกมาเปิดใจถึงเหตุผลสำคัญในการเรียกสามแข้งซีเนียร์อย่างธีรศิลป์แดงดา ธีรทรบุญมาทัน และสารัชอยู่เย็น กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในเดือนพฤษภาคมนี้ กุนซือชาวอังกฤษ เผยว่าการเรียกนักเตะซีเนียร์มีเหตุผลหลักๆ อยู่ สาม ข้อ โดยเริ่มจากธีรศิลป์แดงดา ที่ยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในไทยลีก และ เอฟ เอ คัพพร้อมทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าดาวยิงจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดรายนี้ จะเป็นตัวความหวังในสถานการณ์คับขันได้เสมอ หากต้องฝากบอลไว้กับใครสักคนในช่วงท้ายเกม ถ้าคนนั้นคือธีรศิลป์ผมรู้สึกสบายใจ ฮัดสันกล่าว ขณะเดียวกัน ธีรทรบุญมาทัน และสารัชอยู่เย็น ก็มีสไตล์การเล่นในแดนกลางที่แตกต่างกัน และมีประสบการณ์สูง โดยเฉพาะสารัชที่กุนซือช้างศึกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของประเทศไทย สารัชมีระเบียบวินัย เข้าใจแท็กติกได้ดีเยี่ยม และมีความรับผิดชอบสูงในหน้าที่ของตัวเอง นอกจากนี้ ฮัดสันยังเน้นย้ำว่าหนึ่งในแนวทางการทำทีม คือการผลักดันนักเตะดาวรุ่ง ให้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องมีผู้เล่นซีเนียร์คอยช่วยสนับสนุน และเป็นแบบอย่างภายในทีมด้วย ทุกครั้งที่เรานำนักเตะดาวรุ่งเข้ามาจำเป็นต้องมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง คอยสนับสนุนเพื่อให้พวกเขาปรับตัวและพัฒนาได้อย่างมั่นคง